โอ้ย แย่ๆ มาไม่ทัน จัดการใหม่นะครับปล่องควัน สาเหตุที่จัดการใหม่ก็ เนี่ย เล่นสลวดขาดเลย เนี่ยดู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 เอา ลวดขาดเลยนะครับ ลวดที่เอ่อ ก็ถือว่าเป็น ก็เส้นใหญ่อยู่นะ เอ่อเป็นลวดที่เอ่อ ไม้แขวนเสื้อ ไม้แขวนเสื้อนะครับ เนี่ยเอาไม้แขวนเสื้อมา เส้นใหญ่อยู่นะขาดเฉยเลยดูดิ เออขาดซะสามเส้นเลยโน่น จะทำให้ด้านข้างเนี่ยเปิด กบไปแล้วนะครับ มาดูช่วงตีห้า ตีห้ากว่าๆนี่แหละตีห้าครึ่งนะครับก็สว่างแล้วนะ อืม ขาดแล้วมันก็เลย ทรุดลงไป นะดีที่มันเป็นขนาดนี้นะเป็นแค่นี้นะครับ เปิดออกหน่อยหนึ่งนะครับ อากาศเข้าเต็มๆเลย น่าจะ เสียหายบ้างนิดหน่อยนะครับก็คงจะเสียหายอยู่ ก็เลย พอกบแล้วก็ มาทำปล่องใหม่ให้มันเล็กลง ตอนนี้ก็ทำใหม่อยู่แต่ก็รีไว้ ดูสิ มันจะเป็นยังไง รีไว้สักครึ่งหนึ่ง ตอนนี้ก็ทำปล่อง จากแปดนิ้วก็คงจะเหลือประมาณสี่นิ้วนี่แหละนะครับเหลือประมาณสี่นิ้ว ใช้ดิน ใช้ดินผสมน้ำแล้วก็ฟาง ทำเอา มีปัญหาทุกครั้งอ่ะ ต้องมาแก้ทุกรอบ มันมันร้อน นะครับ ร้อนจนลวดละลายอ่ะนะครับลวด ไม้แขวนเสื้อละลายเลยขาดเลยนะครับร้อนมาก อุณหภูมิเตานี้ร้อนมากคงจะร้อนมากอ่ะน่าจะถึง ถึงน่าจะถึงพันองศานะครับไม่งั้นถ้าไม่ถึงพันองศาเนี่ยก็คงจะไม่ละลาย โอ้โห <coughs> เลยมาจัดการใหม่ ดี ดียังยังดีที่มันไม่ไม่ทรุดตัวลงไปเลยนะครับ ถ้าทรุดตัวลงไปเลยนี่โอ้โห งานเข้าเลยนะครับ นะไม่รู้จะเอาอยู่หรือเปล่า มีรอบหนึ่งที่มัน มัน มันทรุดตัวลงไปเลยนะ ไอ้นั่นไม่ได้ถ่านเลยได้สองกระสอบ <laughs> ได้ได้ห้ากระสอบมั้งรอบนั้นได้ห้ากระสอบ นะ ทั้งเป็นขี้เถ้าทั้งไม่ไม่หมดนะ ไม่ เผา เผารอบนี้เป็นรอบที่ เตาสำหรับเตาเล็กเนี่ย เผารอบนี้เป็นรอบที่ที่สามนะครับเผาเป็นรอบที่สาม อืมปัญหายังแก้ไม่ตกเลย เป็นรอบที่สามแล้ว ปัญหาก็คือเตามัน เตามันร้อนเกินแล้วก็ความ ความร้อนเนี่ยมันขึ้นเร็วมากนะเพราะว่าเตามันมันแค่ สองเมตรยี่สองเมตรสามสิบเนี่ยความความยาวเนาะ นะครับความกว้างก็ประมาณ อ่าประมาณ เมตรสามสิบเมตรห้าสิบเนี่ยประมาณเนี้ยนะครับแล้วก็ความลึกเนี่ยก็ประมาณเมตรห้าสิบ นะครับ นะมันเตาเตามันเล็กนะครับ แล้วความร้อนมันจะความร้อนเนี่ยมันจะขึ้นเร็วนะครับความร้อนจะเร็วมากขึ้นขึ้นไวมาก นะมัน ก็ไม่ เพิ่งรู้เนี่ยว่ามันน่าจะถึงถึงถึงพันองศานะครับ เกือบเกือบพันองศาเนาะ นะเจ็ดแปดร้อยองศาประมาณเนี้ย ไม่งั้นลวดเด็กคงจะไม่ขาดนะครับไม่งั้นลวดไม่ขาดแน่มันต้อง ความร้อนต้องสูงมาก ลวดถึงจะขาดได้นะครับลวด ลวดไม้แขวนเสื้อมันไม่ใช่เส้นเล็กๆนะนะครับ อืมไม่ใช่ว่ามันจะ ขาดง่ายๆนะครับ มันต้องใช้ความร้อนสูงนะครับถึงจะละลายละลายลวด แบบนี้ได้นะครับ ขาดซะสามเส้นเลยอะ ใส่แล้ว แบบนี้ อืม ชุด น้ำน้ำก็เลยต้องปั้น ปล่องควันใหม่นะปล่องควันแล้วก็ ปล่อง ปล่องทางอากาศนะครับนี่ปล่องทางอากาศก็ประมาณสามนิ้วนะครับ ประมาณสามนิ้วนี่แหละ ปั้นลดขนาดลง อันนี้ก็ลดขนาดลงเหลือประมาณสี่นิ้ว ไม่รู้จะได้ผลหรือเปล่า <laughs> หรือจะให้เอา ทำอะไรอีก นะครับโอ้ยเนาะ ก็ถือว่ายากอยู่เด้นะ การที่ ทำเตาถ่านนี่ก็ยากอยู่ละนะครับ เพราะว่าเตาเตาลูกนี้มัน มันเหมือนจะลงตัวแต่มัน มันไม่ลงตัวสักที ฮะ